มิสแกรนด์ศรีสะเกษชุด ราชินีสี่ชนเผ่า ศรีสะเกษวัฒนธรรมหลากหลาย แห่งอัตลักษณ์การแต่งกายกลุ่มชาติพันธุ์ศรีสะเกษเมืองสี่เผ่า คือลาว เขมร ส่วย และเยอ แต่ละเผ่านั้นต่างมีวิถีชีวิตวัฒนธรรม เอกลักษณ์ อัตลักษณ์เฉพาะถิ่นของตน ตัวชุดจึงนำเสนอการแต่งกายของชนเผ่าทั้งสี่ โดยรูปแบบชุด สี่ step สี่ in หนึ่ง เครื่องประดับตีลายดอกลำดวน ดอกไม้ประจำจังหวัด โดยชุดที่หนึ่งนำเสนอชุดในรูปแบบของชนเผ่าส่วย ชุดที่สองเป็นชนเผ่าเยอ ชุดที่สามเป็นชนเผ่าเขมร และชุดที่สี่เป็นชนเผ่าลาว จึงเกิดชุดเป็นราชินีสี่ชนเผ่า ออกแบบโดย นายนนทวัฒน์ สาหินกอง นิสิตชั้นปีที่สี่ เอกออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ สาขานฤมิตศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตัดเย็บโดย ร้านศิวาลัยชุดเช่ามหาสารคาม เครื่องประดับโดย ห้องเครื่องไทยสนธยา